โอ้นะพี่
ได้ อาจจะแค่ได้
ไปเรา
เออวันนี้ถึงมือนี่ไม่อัดป้านานเนี่ย จำไม่ได้อัดป้าอัดสายตอนนี้
อืมอืมอืม
ดูดูดู
คันอะไรนะเป้
คันยามกะครับ
ไถก็โดนนะครับผม
ผมขึ้นลาว่าบอกฟังอะไรตรงนี้
โอ้
ขอโทษด้วย
นี่ขอหน้าดินนี่
วิ่งอันนี้อยู่หลักๆนี่ยังวิ่งวิ่งวิ่งจากวิ่งอย่างนี้
ไปไปเดียวไปเดียว
ช่วง
ชุ่ม
โอ้ยยก
โอ้นะพี่
โอ้นะเป้ได้อัดแล้วอ่ะสองกิโลได้
อืมพอได้แค่น
ยก